โอ้โห ดูครับ เวฟร้อยสิบไอ สีหวานเย็น ล้อก็สีชมพูนะครับ เกือบคุมโทนละ มี crash bar ด้วยนะครับ เหมือนรถพี่บอลพาเที่ยวเลยอะมี crash bar โอ้โห ไฟสปอตไลท์ยังสวยอะ เป็นคู่เลยครับ นี่ เอ้ยมันเหมือน crash bar รถตำรวจอะที่ว่ามันออกมาข้างๆอย่างเงี้ย อ๋อ มายึดอย่างงี้นะครับ ยึดกับจุดยึด fairing เนาะ น่าจะช่วยได้อยู่นะ อันนี้ที่ชาร์จแบตหรือเปล่าตัวนี้ อืม อันนี้ที่ยึดมือถือนะครับ เอาไว้วิ่ง Delivery นะครับ อันนี้ก็เป็น โอ้โห เป็นสีโครเมียมนะครับ สีชมพูนะครับอันนี้ เห็นไหม เงาเงาเลยครับ เห็นผมด้วยเลยกับโทรศัพท์ อ่า บาร์ก็จะเป็นสีแดงเนาะ แต่พอโดนแดดไปนานมันจะเป็นสีชมพูนะครับ มีไฟด้วยครับตรงนี้ อืม ท่อเป็นท่อผ่าเปิดนะครับอันนี้ ดูดูแลกท้าย ยาวใหญ่สะใจมาก เป็นแบบสไลด์ได้นะครับอันนี้ เบาะเป็นลายแบบคล้ายๆตารางหมากฮอตเนาะ เฮ้ย มีที่ชาร์จข้างหลังด้วย โอ้โหโหโห โช้คหลังแต่งนะครับ อ๋อ มียกโช้คด้วย อ่า มีอะไรอีกไหม นี่ก็เป็นพวกสวิตช์เนาะ ไล่สายไฟอะไรประมาณนี้นะครับ ขี่มาไกลๆก็เด่นมากเลยนะ สีแบบ มันหวานมากเลยสีรถ ตัวโคมก็ข้างในจะเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ นี่สองข้างเลย เปลี่ยนสีได้ด้วย เปลี่ยน เปลี่ยนให้ดูได้ไหมครับ อยากดูเลย อ๋อต้องเปิดกุญแจใช่ไหม อ่า เดี๋ยวเปิดกุญแจให้ดูไฟหน้าเปลี่ยนสีได้นะครับ ชึบ โอ้โห นี่ครับ เป็นสีน้ำเงิน อ๋อ นี่คือปรับได้ในโทรศัพท์เลย อ๋อ ก็คือเลือกเอาได้เลยใช่ไหม จิ้มเอาเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ เอ็ก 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 นะ
พี่โปรจิ้มให้หน่อยได้ไหม
โอ้จิ้มเหรอ
พี่จิ้มเลยครับพี่
มันไม่เห็น
อ๋อ มันจะเป็นหลอดประมาณนี้ครับ ก็คือเปลี่ยนสีได้ อ๋อ
แสงอยู่ไหนนี่
อ่า เป็นสเต็ปด้วย
ไหน
อ้าวโอ้ยคุยนำผู้เฒ่านะสูเนาะ
อ้า
โอ้
ว จุกเลยคำนี้
ย
เดี๋ยวสเต็ปมาเลย
อ๋อสเต็ปมันมานี่
เดี๋ยวก็ไปดูในหลอดไป
อ๋อ เออ อ่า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  อ๋อมีไหลมีกระพริบ
อ่าอ่ามีมีเยอะ
มีค้าง
มีขา อือหือ เออ
โอ้ล้ำเนาะ
อ๋ออ๋อโอเค
มีไปหมดเนาะอะไรแต่งทุกวันนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่อ๋อ
นี่ครับสามารถเลือกได้ในแอปมือถือเลยนี่เป็นเขียวเลมอน
โอ้โห
เขียวเข้ม แดง
แรง เอาให้แบตมันหมดไปเลยครับ
<laughs> เฮ้ยเท่อะเออ
เออ โอเคเลยโอเคเลย
เสียงท่อก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่นะครับเพราะท่อแบรนด์เนี้ยคนใส่เยอะ
อันนี้ สว่างใช่ไหมนี่
อ๋อใช่ครับน่าจะ
ตัวนี้ปรับสว่างได้อ๋อความสว่างได้เออเออนี่ปรับได้สว่างไม่สว่าง
ใช่ครับใช่ อ๋อ โอ้หลอดน่าจะแพงเลยนะเนี่ยเชื่อมมือถือได้ด้วย
น่าจะเก้าเก้ามั้งพี่ว่า
<laughs>
บัฟ บัฟหลอดเท่าไหร่เก้าเก้าเหรอ
หลอดเท่าไหร่พี่โป้ว่าเก้าเก้า
ไม่รู้ลืมแล้ว
เก้าเก้าเหรอที่ซื้อมา ไม่หลอดไฟนะ
ไม่รู้เหมือนกันลืมแล้วซื้อมานานแล้ว
เอาเหรอ
จะ ปีกว่าแล้ว
เอาปีกว่าน่าจะเก้าเก้าล่ะคิดว่า
อ๋อเก้าเก้าบาท
แม่เปิดไฟหน้าก็เปิดดีเด้
อ๋อเปิดอยู่สวิตช์อ่าอ่าอ่าจะแยกกันหา
อ๋อ ก็คือต้องเปิดไอ้กุญแจก่อน
ใช่
ค่อยเปิดไฟได้
นานไหมกว่าแบตจะหมด
แบบสามก้อนครับ
เอาแบตสักโอเค
แบตสามก้อนโอ้โห
เราเล่นอยู่สักประมาณสามชั่วโมงได้อยู่
ไป ยาวๆเลยพี่วันนี้
เออสบายเลย
<laughs>
นี่ปรับสี
เฮ้ยอยากเห็นไฟตัวเนี้ย
ไปตัวไหน
เปิดตัวนี้ใช่ไหมครับ
สวิตช์มันขาด
อ๋อสวิตช์ขาดเนาะ
อ๋อสวิตช์ขาด
เด้
อันนี้ล่ะอันนี้ได้ไหมอันนี้ไฟเส้นเนี่ย
ตัวเส้นนะ
เส้นตรง crash bar ได้ไหมอ๋อ
อ๋อมันได้อยู่
โอ้เส้นลืมเอากล่องมันมา
เนี่ยเนี่ย
อ๋อมันต้องมีกล่องเสียบ
อ๋อมัน
ใช่ อันนี้ก็เปลี่ยนในโทรศัพท์เหมือนกัน
อืม
อ๋อ
ไปเส้น
เฮ้ยกันน้ำไหมเนี่ยมันไม่มีซิลิโคนเลย
อันนี้ขึ้นเองสีอันเนี้ย
ไม่ไม่
อืมอันนี้ทำเองด้วย เฮ้ยคู่แข่งพี่โป้น่ะ
งาน handmade
มันไม่ตรงกันดูดีๆเด้อข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำ
โอ้ยปกติ
อ๋อ ไม่เป็นไรอันพี่โป้ก็ไม่เห็น
หนักกว่านี้อีก
ไม่เหมือนกันสักอันเลย
ของพี่ยิ่งหนักกว่านี้อีก
รถรุ่นเดียวกันแท้ๆนะ
เออ
อ๋อนี่เป็นโปรเจคเตอร์เนาะ
ตอนนี้จะจะเปลี่ยน
สองดวง
จะเปลี่ยนเป็นไฟโปรเจคเตอร์ได้กัน
เอาตัวนี้ป่ะ
ใช่ เป็นดวงใหญ่เลย
อืม
สั่งมาอยู่ ก็ อันนี้จะไปทำคอนโดโค้ด
เออบางคนสกลก็มีแบบ
นี่นี่แปดร้อย
แอน
ล้อแม็กมีแล้ว
รถวิ่งฟู้ดแพนด้าสีก็เหมือนฟู้ดแพนด้าเลยรถ
ล้อแม็ก
สีชมพู
ล้อแม็กก็เหลือจะทำสี
อ่ะเดี๋ยวขึ้นโทรศัพท์น้องก่อน เดี๋ยว
เอาไปเลยก็ได้พี่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราเอาไปจำเนาะค่าน้ำมัน
<laughs> เอาไปจับ
เอ๊ะ
จำค่าน้ำมัน
โอเคครับเอ้ยฟังเสียงได้ไหมครับเนี่ย
โอ้ย เครื่องนองขึ้นละตาดิ
เอาเอาเอาเดี๋ยวเอามาจ่อกับท่อก็ได้อะ
หกสิบแปด
ลูก
หรือหกแปด
ลูกห้าสิบ
หรือห้าสิบ
ห้าสิบ
อ๋อห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบ
เพิ่มพลังงาน
เพิ่มกำลังอัด
เออ
แจมร้อยยี่สิบห้า
ใส่ยิงหรอ
จะเปลี่ยนจะเปิด
อ๋อมันดังเพราะแคมไหม
ใช่
บางแคมบางแคม
น่าจะดังแคมเอ้ยอันนี้เขาชอบใส่กันเนาะ
ใช่
เป็นกันดีดเนาะอันนี้
อ๋อ
นี่นี่นี่มิชลินมิชลิน พี่ว่า เหมือนสิบล้อ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ
ไอ้ตั้งแต่อะไรนะล้อแรกสีทองอะเนาะไปทับเบิกล้อ สีแดงสีเขียวสีชมพูม่วงเหลือง
แล้วเปิดบทเรียนฟังอยู่ด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวงมาลัยซ้าย รถยุโรป
เล็ก
โชคงานเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แฟนเล็กบอกว่า
โชคงานเลยสปีดอะเวียตกลงกับ
คุณนอนอยู่ในห้องดีๆเนี่ยคุณไม่น่ามาเลย
สายชาร์จยังสีชมพูพี่
สายชาร์จเหรอ
สายชาร์จยังสีชมพู เฮ้ยเรือเรือไอ้ตาข่ายต้องเป็นสีชมพูด้วยนะเนี่ย
ไรยังมันยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังไล่ไม่เสร็จ
เดี๋ยวล้อแม็กจะทำใหม่
ปั๊มหน้าอะไรยังเดิมนะครับอันนี้ จานเดิมน่าจะหมดหรือยังเนี่ยไล่มาหมดแล้วมั้งเนี่ยอ๋อกุญแจเนี่ยเป็นเหมือนโครเมียมนะครับตัวนี้ โอเค ตัวนี้ก็เป็นอ่า Kevlar เนาะอ่าเป็น Kevlar ฟิล์มลอยน้ำนะครับตรงคอนโซลตัวเดียวเนี่ย อ่า น่าจะหมดแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เป็นของ Motovop เนาะสองอัน อ่าประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่วยในเรื่อง เวลาเจออากาศเย็นนะครับก็จะกันลมไม่ให้โดนมือเนาะแบบโดยตรง อันนี้ตัวพัก พักฝ่ามืออ่าประมาณนี้ครับ นี่กระจก เดิม เฮ้ยเพิ่งสังเกตว่าบาร์ค้ำมีสองอันนะ อ่าบาร์ค้ำมีสองชั้นอ่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขาตั้งคู่มี มียางรัดด้วยนะครับ <laughs> โอเคมีสวิตช์ในตัดด้วยครับฝั่งนี้นะครับ อ่าหมดแล้วครับสำหรับเวฟร้อยสิบไอ ฟู้ดแพนด้าสกลนคร